อ่าครับสวัสดีครับ อ่ามีพี่น้องอ่าสี่ห้าท่านนะครับอ่าถามเข้ามานะครับว่า อ่ามอเตอร์บางตัวเนี่ยนะครับอ่ามอเตอร์บางตัว อ่ามันจะมีน็อตอ่าร้อยมาแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับเนี่ยร้อยมาแบบนี้นะครับอ่ามีน็อตร้อยมาแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้นี่ถอดง่ายนะครับอ่าพี่น้องถามมาว่า ถ้าไม่มีน็อตร้อยมาแบบนี้นะครับอ่าขันมาแบบนี้ครับอ่านี่มันถอดง่ายนะครับ อ่าถ้ามันเป็นแบบนี้จะทำยังไงเอาออกนะครับเนี่ยครับไอ้ตัวเนี้ยครับ เนี่ยครับ อ่ามันมันจะเป็นไอ้ที่ล็อกแบบนี้เลยครับเนี่ยครับ อ่าที่ล็อกมาแบบนี้เลยนะครับ อ่าไม่มีน็อตร้อยมานะครับเราจะออกแบบไหนยังไงนะครับแบบนี้ครับ และอีกแบบหนึ่งนะครับ มันจะเป็นน็อตแบบนี้ครับอ่าน็อต น็อตพับล็อกแบบนี้ครับ อ่ามันจะพับอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเวลามันเสียบมันก็จะพับอ่าพับอ่าพับตรงปลายนะครับเนี่ยครับอ่าเพื่อจะยึดไอ้เสื้อมอเตอร์ตัวนี้อ่าติดกันแบบนี้นะครับอ่ามันจะมีอยู่แบบประมาณนี้นะครับอ่าเป็นแบบนี้บ้างนะครับอ่าเป็นแบบนี้บ้างที่ที่มันที่ที่มันล็อกนะครับเนี่ยครับ อ่าล็อกเสื้อมันไว้ แล้วแบบนี้แบบพับล็อกเลยนะครับแบบนี้ครับพับล็อกมันจะมีมีรูอยู่ตรงกลางนะครับอ่าทีนี้ครับแบบนี้ครับมันจะมีอยู่สองแบบประมาณนี้เท่าที่เห็นนะครับอ่าแต่บางรุ่นเขาก็ อ่าจะมีอ่า มีน็อตร้อยมาแบบนี้ครับมีแหวนให้เราเอาน็อตเบอร์เอาประแจเบอร์สิบขันออกมาได้ง่ายถ้าเป็นแบบนี้ง่ายมากนะครับอ่าแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ครับมันจะง่ายหน่อยนะครับ <coughs> อ่าทีนี้ถ้ามันเป็นมาแบบนี้ครับอ่าเนี่ยครับ อ่าแบบนี้อ่า อ่าหัวเป็นแบบนี้นะครับอ่าทางท้ายมันก็จะเป็นมาแบบนี้บ้างประมาณนี้ครับเนี่ยนะครับ อ่าบางทีก็จะเป็นหัวแบบนี้ครับอ่าหัวแบบนี้นะครับแล้วไอ้ตัวนี้ก็เป็นอ่าที่พับล็อกนะครับเนี่ยครับ อ่าทีนี้ผมก็จะอ่ามาออกให้ดูนะครับว่าเอาออกแบบไหนยังไงนะครับ อ่าถ้าเป็นหัวไอ้ <coughs> หัวแบบนี้ครับ หัวแบบนี้ที่มันพับล็อกอยู่ตรงนี้ครับอ่าพับเสื้อของมันอ่า อ่าติดแบบนี้ครับเราก็ใช้อ่าสว่านนะครับอ่าสว่านเจาะตรงนี้ครับเจาะตรงหัวมันนะครับ <coughs> แล้วก็บี้ไปบี้มาบี้ไปบี้มานะครับพอหัวตัวนี้ครับอ่าพับล็อกตัวนี้อ่ามันเหลือนิดเดียวนะครับเราก็ใช้อ่า อ่าใช้เหล็กอะไรก็ได้ครับเนี่ยครับอ่า อ่าตอกลงไปนะครับอ่าตอกลงไปเดี๋ยวไอ้นี้ก็หลุดออกไปนะครับ อันนี้ใช้สว่านได้เลยนะครับแต่ถ้า มันเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยครับ อ่าถ้ามันเป็นแบบนี้ พับแบบนี้นะครับล็อกแบบนี้ อ่า <coughs> ถ้าเรามีลูกหมูเราก็อาจจะเอาลูกหมูครับใส่หินเจียนะครับนะครับ อ่าเอาลูกหมูใส่หินเจียอ่าไปเจียให้มันบางนะครับอ่าเจียให้มันบางลงไป หลังจากนั้นมาเราก็อ่าใช้ อ่าใช้เหล็กแบบนี้ครับเนี่ยครับไขควงอ่าแบบนี้ครับอ่าตอกลงไปได้เลยครับตอกให้มันออกนะครับเนี่ยตอกตอกตัวนี้ครับ ตอกลงไปให้มันออกแบบนี้ได้นะครับหลังจากที่เราอาได้เจียตัวนี้ออกแล้วนะครับอ่า ทีนี้อ่าถ้า ลูกหมูก็ไม่มีสว่านก็ไม่มีเราจะทำยังไงครับเนี่ย อ่าแล้วมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาว่าเอ้า ไม่มีเครื่องมือจะทำได้หรือเปล่าได้ครับไอ้สองตัวถ้าเราไม่มีมันจะมาแบบไหนเราก็ออกได้ครับแล้วก็ง่ายด้วย <laughs> ผมจะพามาออกแบบบ้านๆวิธีบ้านๆของผมเลยนะครับอันนี้ไม่ใช้นะครับอ้าว อ่าเมื่อเราไม่มี <coughs> อ่าเราไม่มีเครื่องมือนะครับ <coughs> อ่าที่จะอ่าไปเจียมันหรือไปเจาะมันออกได้นะครับ อ่าเราก็ใช้แค่นี้ก็ได้เลยครับนะครับอ่าเนี่ยครับ อ่าอันนี้เป็นตัวตอกออกนะครับเออเป็นตัวอ่าเจาะไอ้ตัวนี้นะครับอ่าไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวตอกออกมีแค่นี้ครับที่ผมทำปกติผมก็จะทำประมาณนี้ครับเนี่ยครับอ่าง่ายมากนะครับและรวดเร็วด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาออกให้พี่น้องดูว่าออกได้หรือเปล่าแค่นี้นะครับ อันนี้ก็จะตอบคำถามให้พี่น้องว่าเอาออกยังไงนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เคยเอาออกเราก็จะคิดว่าเอาทำยังไงดีเหมือนกันนะครับสมัยก่อนผมก็ออกไม่ได้ครับเนี่ยครับ เอาทำเอาออกกันเลยนะครับ อ่าทีนี้ก็ อ่าต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมจะใช้อ่าเท้าเหยียบมันมันช่วยนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวช่วย <laughs> ตัวช่วยเราได้อย่างดีอ่า <coughs> ทีนี้ เราก็จะมาทำแบบนี้เลยครับเนี่ยผมอ่ะ อ่าผมจะมาทำแบบนี้เลยครับเนี่ยง่าย นะครับ อ่านะครับตอกลงไปเลยครับเนี่ย เราตอกลงไปเลยอ่าโอเคนะครับ อ่าพี่น้องเห็นไหมครับเนี่ย อ่าเห็นชัดอยู่นะครับ อ่าเอาอันนี้หน่อย อ่าแบบนี้ครับผมก็จะตอกลงแบบนี้เลยนะครับ เอาไขควงแบนนี่แหละครับ อ่าจับให้แน่นด้วยนะครับเนี่ยจับให้มันแน่นเลย อ่าตอกให้มันออกไปเลยครับ อ่าหามุมมันด้วยนะครับ อ้าวเห็นไหมครับ อ่าหลังจากที่มันออกไปแบบนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ย อ่าที่ล็อกมันออกไปแล้วเราก็ใช้ไอ้ตัวนี้ครับอ่าเสริมเข้าไปเลยนะครับเนี่ยตอกลงไปเลยนะครับเนี่ยครับ อ่าตอกลงไปเลย มันออกมาแบบนี้ได้แล้วเราก็ตอกลงไปเลยครับเนี่ยครับ อ่าช่วยจับตรงนี้หน่อยอ่า ไม่ให้มันดิ้นนะครับ เอามาตรงๆ นะครับ อ่าเห็นไหมครับมันก็ออกไปเลย <laughs> โผล่มาทางนี้แล้วเห็นไหมครับนี่ครับอ่าโผล่มาแล้วแค่นี้แหละครับออกได้แล้วนะครับ อ่าทีนี้ก็จะออกให้หมด เอาออกไปให้หมดเลยนะครับ เราถอดเปลือกออกมาเลยนะครับอ่าให้พี่น้องมือใหม่ได้ได้ดูกันว่ามันออกได้ครับไม่ยากด้วยนะครับ ต้อง เอาให้ดีๆแน่นๆนะครับเนี่ยครับ เราตอกแบบนี้เลย มันดิ้น ออกไหม อ่าเดี๋ยวนิดเดียว อ่า มันขยับมันไม่นิ่ง อ่าเห็นไหมครับ ออกไปเลยเห็นไหมครับเนี่ยครับมันจะโผล่ <laughs> ง่ายมาก แบบนี้ง่ายมากๆเลยนะครับเนี่ย ง่ายนิดเดียวอ่าทีนี้เราก็จะเอาออกอีกนะครับ อ่าแบบนี้เร็วมากครับแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับเนี่ย อ่าเหลือเหลืออยู่นิดหน่อยอยู่ อ่าเราต้อง เอาเอาที่ล็อกนี้ออกก่อนนะครับเนี่ยครับ อ่าจากนั้นมาก็เอาตัวนี้เสริม อ่าแค่นี้ครับ <laughs> หลุดหมดแล้ว <laughs> ครับ เห็นไหมครับเนี่ยแป๊บเดียว อ่าไปแล้วครับ <laughs> ออกไปแล้วเห็นไหมครับนี่ครับ มันออกไปเลยเห็นไหมครับอ่าที่ล็อกมันอ่ะ อ่าทีนี้เราก็มาเอาทางนี้ออกอีกนะครับเนี่ยครับ อ่าจับทางนี้นะครับ เคาะออกไปเลยครับ ครับทีนี้ก็เหลือประมาณนี้นะครับ อ่าหลังจากที่เอาออกแล้วนะครับเราก็จะอาจจะไปหาไอ้ ไอ้น็อตมันนะครับ อ่าน็อตที่พอจะใส่ของมันได้อ่าน็อตพวกนี้ก็ใส่มันได้นะครับเนี่ยครับ อ่าน็อตมันมีขายอยู่นะครับอ่าเนี่ยครับน็อตมันอะ แล้วก็ถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็ไปหาซื้อน็อตอ่าเบอร์เล็กกว่านี้มาอีกได้เพื่อที่จะมาร้อยมันใหม่นะครับเนี่ยครับ ร้อยตามรูของมันเนี่ยครับได้นะครับ ไอ้พวกนี้มันใส่ได้เลยนะครับเนี่ยครับมันจะหลวมไปหลวมมาได้นะครับ นะครับวิธีออกก็มีประมาณนี้เห็นไหมครับ <coughs> ถ้าเราไม่มี อ่าถ้าเราไม่มีไอ้ <coughs> ตัวช่วยอ่าเช่นมีลูกหมูปัดมันอ่าหรือว่ามีสว่านคอยเจาะมันประมาณนี้นะครับเราก็ใช้ไอ้ อ่าเครื่องมืออ่าแค่นี้นะครับเนี่ยครับมันก็ออกได้เลยเห็นไหมครับเนี่ยครับ เนี่ยครับมีแค่นี้ <laughs> เราเราต้องทำไอ้ตัวนี้ให้คมๆหน่อยนะครับเนี่ยครับอ่าตัวเนี้ยอ่าไขควงตัวเนี้ยเราเจียให้มันคมๆอ่าเพื่อที่จะมันมันจะไปอ่า อ่าตัดหัวไอ้ตัวนี้ออกเห็นไหมครับเนี่ยครับเนี่ยเห็นครับหัวมันอะเนี่ยครับ อ่า อันนี้มันก็ตันอยู่นะครับเนี่ย อ่าพอเราเจาะตัวนี้ปุ๊บมันขาดปุ๊บแล้วก็อ่ากระแทกลงไปนะครับอ่าเอาค้อนตอกมันออกไปปุ๊บมันก็จะออกมาประมาณนี้เลยเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ อ่าที่พี่น้องถามมาว่าอ่าไม่มีน็อตร้อยแบบนี้เอาออกยังไงนะครับเอาออกแบบนี้แหละครับ <laughs> นี่ครับ นี่ครับอ่าแป๊บเดียวนะครับเนี่ยไม่ ไม่กี่นาทีเองนะครับปอกแป๊กปอกแป๊กออกแล้วนะครับไม่ยากเลยนะครับอันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับอ่าอ่าที่ใช้เท้าไปเหยียบนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครช่วยสมมุติว่าเราอยู่คนเดียวเนี่ยครับ <laughs> เราอยู่คนเดียวเราต้องใช้อ่า อุปกรณ์ในตัวเราช่วยกันครับอ่าทั้งไม้ทั้งมือ <laughs> ช่วยกันเลยครับอันนี้ถ้ามีแต่มือเมื่อกี้ก็ทำไม่ได้นะครับอ้าวมันต้องได้ใช้ไอ้ ไอ้ตัวที่มันมากับเราเลยนะครับ <laughs> ช่วยกันอ่าเท้าเหยียบแล้วก็ตอกลงไปมันก็โอเคเลยนะครับอ่าคลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ถามมานะครับว่าจะออกยังไงนะครับอ่าตอนนี้ผมก็ออกให้ดูแล้วนะครับอ่าตอนนี้ครับออกได้เลยนะครับโอเคนะครับอ่าสุดท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ